<laughs> กล่าวสบายดีเด้อสบายดีเบิดสุคู่สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกน้ำสาวภูไท วันนี้เราก็อยู่ในสวนนะทุกคนเนาะอยู่สวนมัสลีเนาะ เฮามาหดมัสลีหดผักกันนะทุกคนเนาะ หดผักก็สิโทแล้วทุกคน น้ำหดก็สิโทแล้วทุกคนเป้งแล้วนะ มะเขือก็เริ่มเป็นแล้วทุกคนเนาะ อ๋อโหงอะ นี่ แซ่บมาก นี่ ติดตาม ตอนนี้น้ำกำลังจะไปเอาถ่านทุกคน ถอไปขา ออกมานี่ ผู้โดยสารลงก่อน เอาเล่นลงมานี่ มาถืออันนี้มานั่ง เอาของก่อนนะผู้โดยสารต้องเดินกลับนะคะ ผู้โดยสารเดินลัดเด้อ ยางลัดเด้อผู้โดยสารเด้อ ผู้โดยสารยางลัดเด้อ ลงจะพาออกก่อน มือดำแล้ว ผู้โดยสารเดินลัดนะคะ อ่ะไป
ไปแล้วไปก่อน มีฮูปมาจบไปได้เห็นเลย
โอ้ยเอ้ยสิเอาได้บ่เอ้ยทั้งหมดนั่น
ออกเลยเว้ย
โอ้ยคือเจ้าของมีแห้งนี่
บ่มีความนะ
มันครึ่งบ่ได้มันกับความกับแห้งเจ้าบ่พ่อแหละ
อย่ามาเบิ่งอย่ามาเฮ้ย
โอ้ผู้หญิงบ้านนี้ <laughs> เสียซ้ายเสียขวา ร้อยบ้างไหมล่ะร้อย
ผู้โดยสารเดินกลับแล้วผู้โดยสาร มันคือความอะไรเนาะ มันทางมันอัน บ้านในปูอย่างเนาะ
โอ้ย ตายแล้วโมโหโลผ้า
หน้าเบิ่งไง
อืม
มันรูด เอ้าข้างอะไรเบิ่งไหม
กระด้างว่าเยน้ำมโหโลผ้าวะ
เบิ่งนะ
เอาเห็นละ สั้นนะ
เดี๋ยวเงินสดหนึ่งก่อน
เอาไปสองเที่ยวอ่ะ
รถไปถึงฝั่งทุกคน
มันก็อุ้มเลย ละเออน่ากลัว
บ่ได้บ่ได้
แตะเลยเมื่อกี้ทุกคน
อีโน่เฮ็ดพะลุมือไปยุ่มดำนึง มาอีหอบสองทุกคนพอดีเบิร์ดเนาะ
โอ้ลงก่อน
ลงลงลง
โอ้ลงก่อนทุกคนไหนลงก่อน
พาน้องหลัดไปนี่เลย อ่ะห้องมาเลย
ไป ไป
ผู้โดยสารลงค่ะ จะเอาถ่านขึ้นรถค่ะ
ขึ้นไป
ไป เอาออกเสื้อด้วยไป
เอาเสื้อออกเนี่ยร้อย
อ่ะยกเอา
โอนคือดูแท้ อ่าได้ <laughs> ได้ได้ขนาดเล่นกับบอประกันนะลูกออกคนละทาง โอนคนนึงเล่นทางนึงลูก อืมซอยมามีก็ได้ ป้าตัวลูกยายหนามีดูมันอันนี้ หมูโอนน่ะตั้งดูก่อนเพ้อเลยเนาะ เก็บเอาเอ้ยมันตก
ไปไปกัน นางบ่
นางกระดำมาแล้วได้อาบน้ำใหม่แล้ว
นาง ท่านได้อาบน้ำ ตกสุมันล่ำนะนะลูกคนเจ็บเจ็บดากบ่ อ้าวพ่อสิขึ้นนะ
ป้าป้าอ้นพอไม่ละอุ้มบ่ บ่ได้ไม่ละ
เอาจับนี่จับนี่นี่
สลิงกับตื่นนะมือดำนะบ่ยะจ๊ะ
ไปเร็ว
ได้ปะเนาะ
ก่อนก่อน ตกถึงมันล่ำนะลูกคนเดียว
จับดีๆลูกจับดี
แล้วพี่จะทานต่อเต่านั้นเลย
ๆอืมอืม
ลัดเนาะไปทางลัดเนาะ ไปทางเลย ไปถือยานี้ หมูไม่เจียน
เพื่อจะนำเป็นจียัง
หามเอา มาหามเตอ พี่หามพี่
ไปเลย
มาหามมาเลยแม่ แม่เบิ่งนะอย่าหามนะแม่เบิ่งแน่ จืดดุเลยแล้วเนาะ
อืม จะได้เพิ่งผ้าใส่อินเตอร์แล้วอย่าน้ำซื้อ
ดุเลยแม่นะเบิ่งเลย ไปเก็บมันก็ทันแล้วก็เก่ง จะได้จะกินแล้วก็เทม ทันเพิ่ม ไปแม่เอ็กซ์กู เอามา หามไปหาม
เอาแม่
อืม
คนเผาถ่านได้ไหมมาหาม หามมาหามหามแล้วก็ย่างก่อนย่างก่อน
สู้นี่แหละสลินนะสู้นี่แหละ
เก่ง ยกมือตัวเองไหม คนเขาโลกเป๊ะเนาะเขาก็ชิมเสื้อเครื่องปรุงเนาะ อันนี้ก็แจ่วนะแจ่วอัน ที่เขาโค้น้ำมันนะนะ ซื้อแจ่วก่อน ใส่น้ำตาลนะทุกคนเนาะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือซอสนะทุกคนนะซอสพริก เราก็ซื้อเนาะซอสเป๊ะเขาต้องซื้อซอสพริกทุกคน มันถึงจะอร่อยนะ แล้วก็เจียวกระเทียมให้ซื้อกันนี่ ซื้อเจียวกระเทียมนะทุกคนเนาะ กระเทียม จริง
เสียงท้อง
กระเทียมเจียวนะทุกคนเนาะนี่อ้าวหลายคนละ
นี่นะทุกคน
น้ำปลาจังน้อย
โอคลิปเพื่อยังนำก่อน น้อยแท้เอ้ยมันเข้มอยู่บ่
เนี่ยมันเค็ม
เฮานะเสื้อหลายก็หันเฮาก็ย่านเข้มเด้ซะ
ทุกคน เขาสิไปกัดกินกับ
กรรมนั้น
กะปินะทุกคนเนาะบ่เผ็ดเลยเพราะว่าเขาจะกัดมาเผ็ดเนาะ
กายกรรมที่ อยากจะเฮ็ดให้กิน เพื่อ เบียดเบียน
ไปสนใจไอ้
เจ้า
ทุกคน
ไอ้ก่อนเด้อ
ควร
ข้าวเปียกเฮา
เฮ็ด กายกรรม ชนิดนั้น
มอมแมม พี่ดาวเนาะ
เมื่อ เฮ็ดอยู่
ไม่จับบังคับ
ละหูเมื่อเจ้าเฮ็ดกรรมใด
แซ่บอยู่พี่ดาว อร่อย
I love เอฟ ซี
ด้วยกาย
ครั้งแรก
ทำเพื่อการตลาด
ครั้งแรกกินข้าวเป๊ะ
ที่ได้กินข้าวเปียก
อร่อย
พิจารณา
ประเทศลาว
กรรมนั้นแล้ว
มาตกน้ำนะทำมัน
กรรมนั้นว่า
บินบิน
อันเด็กน้อยเนาะ
กายกรรมที่กำลังเฮ็ดอยู่นี้
เฮ้อ
เป็น ชนิดนั้น
เห็นอยู่บ่ มากินข้าวเป๊ะทุกคน กินข้าวเป๊ะนำกันเด้อ อืม
สบับแก่กรรม เมื่อเฮ็ดอยู่
กินกับอันนี้นะทุกคนผักเสริม
ละหูเมื่อเจ้าเฮ็ดกรรมใด
แล้วก็ผักสลัด
ด้วยกาย อยู่จงพิจารณา กรรมนั้นเหมือนว่า
นี่น่ะ มือมาโหดมาโหด
กายกรรมที่กำลังเฮ็ดอยู่นี้ เป็นไปเพื่อเบียดเบียน ตนเองด้วยเบียดเบียนผู้อื่นด้วยเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายด้วย เป็นกายกรรมที่เป็น อกุศลที่ทุกข์พอเป็น กำไร มีทุกข์พอเป็น
พี่ๆขอกินข้าวเป๊ะก่อนเด้อคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะเด้อฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกน้ำให้คลิปต่อๆไปเด้
วิบากหรือบ่ หรือ หรือบ่ น้อดังนี้ ละกรรม
อ
ละ
ที่สำคัญฝากสนับสนุนน้องโดยบ่กดข้ามโฆษณาเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีนะคะบ๊ายบาย
หู ปา ทัติ กายเจ้าพิจารณาฮู้คือ